ถนนยังไม่ลาดยางนะคะเพื่อนมองไปข้างหน้าดินไงง่องเลย นะคะพวกเรา ทางคดเคี้ยว แคบ ข้างๆก็จะเป็นหกเหว ตรงนี้ก็จะขึ้นไม่เห็นถนนเลยทุกคน ดินไง เดี๋ยวนะเห็นทาง เห็นทางแล้ว ถ้าช่วงจังหวะแบบนี้เราระวังแต่รถสวนนะคะ โอ้ป่ากล้วยทุกคน ป่ากล้วยธรรมชาติ